ผ้ายกดอกอีกแล้วครับ เพิ่งเพิ่งออกจากลัง คลังสมบัติเก่า <laughs> เป็นผ้าทอยกดอกอ่าลายลายอะไรเนี่ยลายประจำยามนะครับ เอ ศูนย์หนึ่งสี่ ไม่มีผ้าพื้น ไม่มีหน้านางมีไหมไม่มีหน้ามีหน้านางครับแต่ไม่มีผ้าพื้น ราคา สามพันแปดร้อย นะครับก็อย่างที่คุยไปในคลิปก่อนๆนะครับลดนะครับติดต่อเข้ามาก็ลดเป็นสีอะไรเนี่ยลุงชัยดูสิ นี่แหละครับตรงๆอย่างนี้แหละครับ สีก็เป็นสีกีบบัว จะว่าชมพูก็ไม่ใช่เขาคล้ำกว่าเพราะว่าพื้นมันพื้นมันสีคล้ำนะครับพื้นมันสีคล้ำ ก็พอได้ได้สวยแล้วครับ เหลือสองเมตร ก็กะว่าปีนี้จะโละออกให้หมดจะจะหมดหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับผ้ามันเยอะอ่าก็จะเอาผ้ารุ่นใหม่ขึ้นมาเอาผ้ารุ่นใหม่ที่ที่ตอนนี้เริ่มดำเนินการทอละ จะจะจะเสร็จเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งวันสองวันนี้คงจะได้อีกสักผืนสองผืนนะครับแต่ว่าราคามันสูงนะครับเพราะมันผ้าคนการทอมันคนละเกรดกันแล้วก็ผ้าไหมก็คนละเกรดกัน นะอันนี้เป็น ของที่ คัดเลือกออกมาแล้วคัดมาแล้วคัดเกรดคัดคุณภาพมาแล้ว ใช้ได้ทั่วไปไปงานไหนก็ได้ นะไปงานไหนก็ได้ ก็อย่างที่บอกคลิปที่แล้วครับฝากไว้ด้วยนะครับที่ ที่ดิน ถ้าเข้าซอยตองกุหรือว่าหมู่บ้านสุภาพรขวามือเนี่ยเขาเวนคืนหมดแล้วข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับเขาจะทำสะพานใหม่ที่ได้ข่าวนะครับเขาเขาเวนคืนหมดแล้วแต่เขายังไม่กลุยถนนถ้าเขากลุยพื้นที่เมื่อไหร่นะครับที่ดินมันจะขึ้นพรวดพราดแต่ว่าผมไม่อยากรอไม่อยากขายแปดแสนแปด นะครับใครลงทุนตอนนี้ ไม่ขาดทุนแน่นอนแต่ถามว่าทำไมไม่เก็บเอาไว้เองไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไร นะครับใช้ก็ไม่ได้ใช้ อายุขนาดนี้แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ตังค์อีกต่างหากเราต้องรีบใช้ซะก่อน <laughs> นะครับใครสนใจก็เอานะใครสนใจก็ ติดต่อมาขอ location มาผมส่งแผนที่ไปให้ดูได้หลังโฉนดโฉนดไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับใครอยู่กับตัวนี่แหละครับพร้อมที่จะโอนได้ตลอดเวลาเลยพบกันที่ ที่จังหวัดปทุมปุ๊บก็โอนได้เลย ง่ายๆครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับขายทั้งผ้าขายทั้งที่ดินนี่แหละครับที่ดินของตัวเองเก่าเก็บนี่แหละครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ